ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมผมทำตามที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่าอยากดูเกรดตัว Z สี่ประตูยกสูงเพราะว่าเกรดตัว Z เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ระบบความปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมใกล้เคียงกับตัวท็อปมากที่สุดเรียกได้ว่าออปชันที่แตกต่างกันเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความสะดวกสบายเป็นหลักนะฮะคุณผู้ชมและก็ตัว Z เป็นรุ่นที่คนซื้อเยอะมากๆนะเดี๋ยววันนี้เซลล์ต้นจะพาไปดูว่าความสวยงาม ความครบของออปชันในเกรดตัว Z ที่เขาให้มานะปัจจุบันราคารถไม่ใช่ เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยราคาปรับขึ้น หนึ่งหมื่น บาทเป็น เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะใกล้ล้านแล้ว <laughs> ใกล้จะล้านแล้วนะสำหรับตัวตัวรองท็อปเนี่ยใกล้จะล้านแล้วนะแต่เราไปดูกันนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อว่าจะเอา Z ไหมหรือจะขยับไปตัว M หรือ ZP ไปเลยนะไปครับข่าวมุกนะครับวันนี้จากเมื่อกี้ที่บอกไปราคา เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บวกข่าวมุกไปอีก เจ็ดพัน ครับ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับจุกๆเลย <laughs> ราคาเพิ่มขึ้นแบบจุกๆไปเลย <laughs> หมื่นหนึ่งนะฮะสำหรับไฟหน้านะครับคุณผู้ชมเกรดตัว Z เนี่ยจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่นะครับมีไฟ daylight ในตัวนะครับจริงๆอ่ะหลายๆคนถามเซลล์ต้นบ่อยแล้วหลอดไฟต่ำอยู่ไหนคือเจ้าตัวไฟโปรเจคเตอร์ครับคุณผู้ชมไอตัวกลมๆนี่แหละคือไฟสูงไฟต่ำเขาทำมาให้มันอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับนี่มันก็เลยจะทำให้ไม่มีดวงไฟเยอะนะฮะตัวกระจังหน้าครับด้านบนเป็นสีเทาด้านล่างโครเมียมไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างไฟตัดหมอกครับเป็น แอล อี ดี ฉะนั้นสำหรับท่านใดที่ตัดสินใจซื้อเกรดตัว Z นะครับระบบไฟหน้าของท่านเวลาส่องสว่างออกมาไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือไฟตัดหมอกจะเป็นลำแสงสีขาวนะฮะนี่ตัวล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับสวยแม้ลายนี้นะครับแม็กขอบสิบแปดยางสองหกห้าหกสิบนะครับเป็นยาง Bridgestone เอช ที High Terrain นะครับก็เหมาะกับถนนดำเป็นหลักแหละยางแบบนี้หนึ่งเลยนุ่มเงียบสองประหยัดน้ำมันนะครับนี่ครับจุดปรับยึดคอม้าต่างๆนะครับปรับเปลี่ยนใหม่เป็นปัจจุบันคือเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่นิยมใช้ในปัจจุบันแล้วนะครับถ้างั้นจะไปทำเป็นตัวยกสูงทำอะไรก็ทำง่ายนะครับในส่วนของกระจกมองข้างนะครับผมตัวนี้นี่เห็นไหมด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้างส่วนฐานข้างล่างจะเป็นสีดำตัวที่ฉีดปัดน้ำฝนนะครับจะอยู่ตรงก้านปัดแบบนี้นี่ นะครับ อยู่ตรงก้านปัดแบบนี้นะ ไม่ได้ซ่อนอยู่ตรงแผงจิ้งหรีดนะครับ ฉะนั้นเวลาฉีดเนี่ยจะลงกระจกเต็มๆเลย นะครับทำให้น้ำเนี่ยไม่ฟุ้งกระจายนะครับ คันนี้นะครับมีการตกแต่งเรียบร้อยแล้ว ตกแต่งอะไรไปบ้างก็นี่เลยครับ การจานรอมือเปิด นะครับ ติดฟิล์มกันสาดนะครับ ผมว่าสี่ประตูยกสูงเนี่ยถ้าติดกันสาดนี่ทำให้รถดูสวยนะ นะคุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหม นะก็ดูสวยดูดีขึ้นนะครับ บันไดข้างมีมาให้แบบนี้ทุกรุ่นจากโรงงาน นะครับ ล้อหลังนะครับ สเปคเดียวกับล้อหน้า ด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดัม มีเบรก เอ บี เอส เรียบร้อยนะครับ กระจกไล่ฝ้าด้านหลังนี่เส้นสีส้มๆ หลายๆคนถามนะครับว่าไอ้เส้นสีส้มๆเนี่ยคืออะไรคือเส้นลวดที่เขาทำความร้อนเพื่อที่จะไล่ฝ้าเวลาที่อากาศเย็นมันจะเป็นฝ้าขึ้นใช่ไหมนั่นแหละครับเขาทำความร้อนเพื่อไล่ฝ้า นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะครับสำหรับรุ่นนี้ ไฟท้ายครับ แอล อี ดี นะครับนี่ไฟเบรก แอล อี ดี นะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะเซลต้นบางทีผมเห็นไฟเวลาเบรกขึ้นอันเดียวเวลาขึ้นสองอันต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่ว่าเวลาที่เราเปิดไฟหน้าเนี่ยไฟหรี่มันจะติดมันจะขึ้นสองอัน แต่ถ้าเราไม่ได้เปิดไฟหน้าครับเราเบรกอย่างเดียวมันขึ้นอันเดียวอย่างนี้ไง นะครับฉะนั้นต่างกันตรงเปิดไฟกับไม่เปิดไฟนะครับ ตัวมือเปิดฝาท้ายนะครับเป็นชุบโครเมียมมีกล้องมองหลังมาให้นะครับแบบนี้มีมาเรียบร้อยเลย กันชนท้ายครับ กันชนท้ายเป็นสองสเต็ปนะครับก้าวที่หนึ่งเหยียบตรงนี้ระยะจะยกขาต่ำกว่านะครับถ้าสมมุติว่ากันชนท้ายรถรุ่นก่อนๆที่มันตรงยาวมาแบบนี้เลยไม่มีเว้าลงมาอย่างเงี้ย ระยะการเหยียบอ่ะมันจะสูงนะครับแล้วบางคนขาสั้นยกขายากไม่เหมือนกันนะครับก็จะขึ้นลำบากเขาก็เลยออกแบบแบบนี้มา ให้เหยียบขึ้นได้ง่ายด้วยนะครับ ช่วงล่างครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นแหนบอยู่บนเพลานะฮะสำหรับรถตัวยกสูง นะครับแหนบก็จะมีทั้งหมดสามแผ่น นะครับเป็นแหนบที่มีขนาดใหญ่และยาวกว่าปกติ นะครับสำหรับเกรดตัว Z นะ นี่มาดูที่ด้านหลังตัวรถครับคุณผู้ชม แผงประตูนะครับบุนุ่มทั้งหมดเบาะหนังนะครับนี่ดูลวดลายเบาะหนังก่อน นะครับ นั่งสบายสวยงามนะครับมีแอร์แถวหลังมาให้นะครับสำหรับเกรดตัว Z เนี่ย เห็นไหม จะมีแอร์แถวหลังมีช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จไฟโทรศัพท์ได้อันนี้ไม่ได้เสียบฟังเพลงนะเสียบชาร์จไฟ นะครับ นี่สีดำเป็นโนแบ็กตัดมีหมดนะครับ ด้านหน้า นะครับ บุนุ่มเหมือนกันนะครับมีตัวปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับสัญญาณกันขโมยครับรุ่นนี้มีมาให้เรียบร้อยนี่สัญลักษณ์ของตัวสัญญาณกันขโมยนะ ตัวเบาะครับเป็นเบาะหนังคูแม็กนะครับเห็นไหมจะมีเขียนอยู่ซึ่งเขาบอกว่าวัสดุหนังของเบาะ คูแม็กเนี่ยมันจะเย็นกว่าหนังปกติทั่วๆไป นะครับ ที่ปรับเบาะเดินหน้าถอยหลังปรับเอนแล้วก็ยกขึ้นยกลงได้นะครับส่วนออปชั่นของเกรดตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมที่เป็นเกียร์ออโต้นะไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ มีระบบป้องกันการลื่นไถลระบบป้องกันออกตัวล้อฟรีนะครับมีระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับพวงมาลัยครับหุ้มหนัง นี่เห็นไหมจับกระชับมากนะรุ่นใหม่ๆเนี่ยพวงมาลัยที่ทำออกแบบมานะครับ มี cruise control มาให้เอาไว้ล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลนะฮะ วิทยุควบคุมที่พวงมาลัยคอนโซลเป็นหุ้มหนังถุงลมนิรภัยมีหนึ่งคู่หน้านะครับต้องบอกว่าถุงลมนิรภัยอาจจะเป็นอะไรที่ด้อยกว่าตัวท็อปเนาะเพราะว่าถ้าเป็นตัว เอ็ม เขาก็จะมีเท่าไหร่มีรอบคันเนาะมีหกลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้จะมีแค่สองลูกนะครับ นี่ ตัวจอนะครับขนาดเจ็ดนิ้วพร้อมกล้องถอยระบบแอร์นะครับรุ่นนี้จะได้เป็นปุ่มหมุนทั้งหมดถามว่าแอร์ปุ่มหมุนกับแอร์ออโต้นะครับต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่บอกอุณหภูมิกับไม่บอกอุณหภูมิต่างกันตรงออโต้กับไม่ออโต้แต่ความเย็นไม่ได้ต่างกันนะครับท่านจะเปิดให้เย็นมันก็เย็นเท่ากันนะครับผม มีระบบช่วยลงเขานะครับมาให้นี่ ส่วนคันเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมในรถเกียร์ออโต้ทุกรุ่นไม่ว่าท่านจะซื้อตั้งแต่เกรดตัว S ไล่ขึ้นมาเนี่ยระบบเกียร์จะเป็นเหมือนกันครับมีระบบเกียร์สองระบบคือเป็นระบบเกียร์ที่ สามารถเข้าเกียร์ธรรมดาได้เหมือนกันนะครับหรือเกียร์ออโต้อย่างเดียวก็ได้ นะครับเป็นสองโหมดเหมือนกันนะครับ ที่บังแดด นี่ฮะ มีกระจกมีไฟนะครับทั้งสองฝั่งซ้ายขวา มีตัวหักเหแสงไฟได้นะครับผม ไฟสองแผนที่นะครับลำโพงเป็น surround นะครับนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเกรดตัว Z คือต้องบอกว่าถ้าใครต้องบอกว่าในเรื่องของคำว่าออปชันเนี่ยมีทั้งชอบและไม่ชอบเหมือนกันบางคนบอกว่าออปชันเยอะไม่ค่อยชอบ บางคนบอกว่าอยากได้ออปชันเยอะนะครับแต่สำหรับคันนี้ผมว่าไม่เยอะเกินไม่น้อยเกินถือว่ากลางๆพอดี นะฮะก็ถ้าใครสนใจนะครับอย่างที่เซลต้นบอกไปรวมสีขาวมุกด้วยตอนนี้ก็ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน นะครับนี่ เกรดตัว Z น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่ง นะฮะสนใจก็ทักมาสอบถามมาพูดคุยกันได้ละกันนะฮะคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม